สิ่งที่ผมเจอนะครับนั่นก็คือนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทำการปริ้นและแปะบาร์โค้ดสลับกัน สวัสดีครับผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับช่องพี่เฟรนเท Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับนั่นคือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะรบกวนกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆจะได้รับชมนะฮะแล้วก็แจ้งเตือนจากทาง YouTube ก่อนเลยนะครับวันนี้นะฮะวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับข้อควรระวังนะครับสำหรับใครที่ใช้ขนส่งนะครับ Flash J and T หรือ Base ก็ตามนะฮะเพราะว่าเพราะว่านะฮะมันมีมันมีปัญหาเปิดเกิดขึ้นแบบนี้ครับ เวลาที่เจ้าหน้าที่ Flash หรือ J and T นะฮะเข้าไปรับสินค้าคือผมอะใช้ Flash แต่ผมไม่ได้ใช้ J and T นะนะครับเราเราจะพบว่าบางทีเนี่ยเขาจะมีเครื่องชั่งนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องปริ้นบาร์โค้ดสติกเกอร์แล้วก็รับเข้าระบบนะครับเป็นตัว handheld สำหรับมือถือเนี่ยก็รับเข้าระบบเลยนะฮะสิ่งที่ผมเจอนะครับนั่นก็คือนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับทำการปริ้นและแปะบาร์โค้ดสลับกันอ่านะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับมาคุยกันว่าเราจะมีแนวทางแก้ไขยังไงได้บ้างนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับกับคลิปนี้นะครับของพี่เฟรนเทน Lazada นะครับก็คือนะครับผมเจอว่านะครับผมเนี่ยใช้ขนส่ง Flash นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่นะครับแจ้งเข้าไปนะครับร้องเรียนในกลุ่มของ Lazada Happy Selling นั่นก็คือใช้ของ J and T นะครับเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ดูนะฮะคราวนี้เนี่ยปัญหามันเกิดอย่างนี้ครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการสแกนสินค้านะครับสองกล่องนะฮะแล้วติดบาร์โค้ดสลับกันนะครับมาพูดถึงเคสนี้ก่อนนะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผมเจอกับตัวเลยนะฮะมีเจ้าหน้าที่ของ Flash เนี่ยมารับของที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็มีเครื่องชั่งมีเครื่องสแกนและมีเครื่องปริ้นนะครับติดมาเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการสแกนนะครับสแกนไปสแกนแล้วก็ปิดนะครับแล้วอยู่ๆว่ามีกล่องนึงที่เอ๊ะทำไมขึ้นว่าสแกนแล้วทำไมขึ้นว่าสแกนเรียบร้อยแล้วในกล่องนั้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ติดบาร์โค้ดเลยเพราะว่าเวลาเขาสแกนเนี่ยนะครับเขาจะสแกนปุ๊บแล้วก็ติดสแกนปุ๊บแล้วก็ติดอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่กล่องหนึ่งของผมนะฮะมันสแกนแล้วขึ้นว่าสแกนเรียบร้อยนะครับสแกนเรียบร้อยแล้วครับพอสแกนเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เอ๊ะยังไงอ่ะก็เราเข้าระบบไปแล้วนะครับก็ทำการไล่โชคดีว่าวันนั้นนะส่งไม่เยอะก็ทำการไล่เช็คนะครับปรากฏว่าไอ้ที่สแกนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับที่เป็นสติ๊กออกมาเนี่ยไปติดอยู่อีกกล่องนึงแต่เป็นสติ๊กเกอร์ของกล่องที่ที่เรากำลังสแกนแต่เรายังไม่มีอ่ะไปติดอยู่อีกกล่องนึงแล้วอีกกล่องนึงอ่ะยังไม่ได้สแกนอะไรเลยแต่ติดบาร์โค้ดไปแล้วนั่นหมายความว่าเกิดปัญหาการติดบาร์โค้ดสลับกล่องกันนะครับอันนี้คือถ้านะครับเราเป็นนะครับคนที่ใช้บริการขนส่งแล้วทาง ขนส่งเนี่ยเข้ามา pick up ที่บ้านแล้วเขามีการสแกนเนี่ยให้ยืนรอเนี่ยฮะยืนเช็คเลยว่ามันถูกไหมครบทุกกล่องไหมนะครับแล้วก็เลขถูกไหม recheck ซ้ำนะครับอันเนี้ยต้องระวังนะครับบางทีเนี่ยปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่นะฮะเท่าที่ผมดูเนี่ยบางทีไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่เกิดที่เครื่องมือนะครับเนื่องจากว่าวันที่ผมเจอเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับสมมุติว่าของของอยู่อย่างนี้นะติดกันนะฮะวางอย่างนี้ติดกันปุ๊บเจ้าหน้าที่กดยกมือถือมาปั๊บ นะครับอยากจะสแกนอันนี้ก่อนนะครับแต่พอเลื่อนผ่านมาเนี่ยแค่ยกมือถือแล้วเปิดนะครับตัวระบบตัวแอปเนี่ยดันไปสแกนอันนี้ก่อนทั้งที่ยังไม่ได้ตั้งใจนะครับพอไปพอปุ๊บมันขึ้นมาก็นึกว่าใช่แล้วนะครับก็เลยดึงบาร์โค้ดออกมาติดอันนี้กลายเป็นว่าของสองอันนี้สลับกัน นะครับนั่นคือเกิดจากระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีวิธีการป้องกันนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะสำหรับใครที่ใช้แบบ pick up ก็คือต้องเฝ้าครับเวลาเขาสแกนเนี่ยติดตรงไม่ตรงอันนี้อยู่ที่เราเลยนะฮะอย่าปล่อยให้เขาทำเองนะครับมีการ recheck ซ้ำถ้าเรามีทีมงานมีลูกน้องเนี่ยเอาไปยืนเฝ้าสักคนหนึ่งแล้วก็สอนว่า recheck ยังไงมันจะไม่เกิดปัญหานะครับเพราะว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับลองยกตัวอย่างนะเวลาเราไปที่ถ้าใครจะใช้เคอรี่เนี่ยเคอรี่เนี่ยเราจะติดเองแล้วจะมีเลขเราจะเช็คได้เลยแต่อันเนี้ยถ้าเราไม่เช็คเจ้าหน้าที่เนี่ยบางทีเขาทำงานเยอะก็อาจจะมี error บ้างติดปัญหาบ้างนะครับแต่นะครับอันนี้ถ้าเกิดใครที่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเขามารับของแล้วส่งกลับไปนะครับ ที่คลังแล้วไปทำที่นู่นเนี่ยอันนี้อันนี้น่าเป็นห่วงนะ <laughs> มีโอกาสติดผิดเลยนะต้องระวังนะครับมีโอกาสติดผิดเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอ่าคือเขาจะมีเวลาเช็คจริงอะแต่ถ้าเกิดมันผ่านมันไปแล้วเนี่ยนะครับมันถูกติดแล้วส่งออกไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ทางที่จะแก้ไขได้ก็คือนะครับถ้ารู้ว่าผิดเนี่ยเอาหลักฐานเนี่ยนะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ Lazada นะครับว่าก่อนส่งเป็นอันนี้นะครับหลังส่งเป็นอันนี้นะครับอาจจะให้ลูกค้าเนี่ยทำการถ่ายรูปของที่เขาได้รับมานะครับแล้วก็บาร์โค้ดหน้ากล่องนะครับแล้วก็ตัวบาร์โค้ดของเราซึ่งเลขมันจะไม่ตรงกันอย่างเงี้ยแจ้งเคลมแจ้งปัญหาได้นะครับยังไงเนี่ยก็ให้ระวังกันนิดนึงนะครับอันนี้คือเป็นข้อควรเลยข้อควรระวังเลยนะครับอ่ะนะครับถ้าเกิดก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเกิดชอบคลิปของผมนะครับอยากสนับสนุนช่องนะครับรบกวนกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับสนับสนุนช่องเป็นการเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วนะครับและยังไงเนี่ยเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ติดกระดิ่งรบกวนกด subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยจะได้เห็นคลิปของผมก่อนเลยนะครับบนช่อง YouTube นะครับโอเคยังไงวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ